สวัสดีครับเพื่อนๆครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับ มนตรีผีบ้า เล่าเรื่อง ในอดีตครับ สมัย 33 ปีที่แล้วละครับ ตอนนั้นปี 2529 ครับ โดยให้ชื่อว่า อดีตรักเมืองลพบุรีครับ
เพราะว่าสาเหตุก็คือว่า เรา จะไปกรุงเทพกันครับ แต่ไปไม่ถึงครับ ไปถึงลพบุรีปรากฏว่ารถเสีย ก็เลยต้อง แวะพักที่ ลพบุรีครับ รถเสียอยู่ถนนเอเชียเชียงใหม่กรุงเทพ ต้องนั่งรถเมล์เข้าไป ที่ตัวจังหวัดลพบุรีครับ เด็กๆนี่จะตื่นเต้นกันมากนะครับ เพราะว่าแปลกถิ่นแปลกที่นะครับ และก็ไม่เคยเห็น ได้ผจญภัย โดยเฉพาะพ่อก๊อตของผมอะครับ ดูเขาตื่นเต้น ที่ได้เห็น จังหวัดลพบุรี เพราะว่ามันแปลกอยู่อย่างหนึ่งก็คือมันมีลิงเยอะครับลพบุรีนี่เป็นเมืองลิงเลยจริงๆนะครับ และก็คงจะคิดถึงเชียงใหม่ด้วยนะครับ สมัย 30 กว่าปีที่แล้วนี่ พ่อก๊อตเขายังได้แค่7 ขวบครับ ตอนนั้นเขาอายุ7 ขวบ ยังเด็กอยู่เลยครับ โอ้โห ซน เป็นบ้าเป็นหลังเลยนะครับ แต่ก็ดูเขามีความสุขนะครับ ที่ได้มา กับครอบครัวกับพ่อกับแม่นะครับ ตอนนั้นที่รักของผมคุณติ๋มเขาสวยสะพรั่งครับ สวยน่ารักมากครับ รักและคิดถึงเขาเหลือเกินนะครับ มาลพบุรีนี่สิ่งที่จะขาดไม่ได้ก็คือ ศาลเจ้าพ่อพระกาฬครับลพบุรีนะครับ เราก็พาครอบครัวกันไปสักการะนะครับ และเอกลักษณ์ของ ลพบุรีเนี่ยครับเห็นไหมครับนี่ครับ จะมีรูปปั้นลิงอยู่นะครับเขาออกแบบแล้วก็ตกแต่งซะสวยเลยนะครับเนี่ยครับคือลิงครับเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดลพบุรีนะครับ เราไม่เครียดเลยในตอนนั้นนะครับไม่เครียดเลยเพราะไปทางไหนมีแต่ลิงนะครับ จะเห็นว่าในจังหวัดลพบุรีในตัวเมืองนี่เขาปล่อยลิงให้เป็นอิสระครับ อยู่ตาม โบราณสถานตามวัดตามวิหารตามเจดีย์นะครับ จะมีลิงเยอะนะครับ แต่ถ้าซนมากๆทางเทศบาลเขาก็มีการจับ ไปพักไว้ในกรงนะครับ ให้หายซน แล้วก็ปล่อยออกมาต่อนะครับ เนี่ยครับ ก็ดีใจที่ คุณแม่ติ๋มกับพ่อก๊อตเขาเข้ากันได้ดีครับ ผมดีใจครับที่เขารักลูกของผมนะครับ เขารักพ่อก๊อตเหมือนเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขาเลยนะครับ ดูแล นะครับ ดูแลให้ความรักให้ความอบอุ่นดีมาก ผมมาลพบุรีนี่ผมไม่เครียดเลยนะครับ พาเด็กๆตระเวนเที่ยวรอบเมืองนะครับ เนี่ยครับจะเห็น ทั้งลูกเธอลูกฉันนะครับ เด็กๆ เข้ากันได้ดีนะครับโอ้เป็นครอบครัวใหญ่นะครับ เขามีความสุขกันนะครับ และอีกอย่างลพบุรีนี่โบราณสถานเขาเยอะครับ สวยครับนะครับ
หลายครั้งที่ชีวิต เจอแต่ปัญหา ทำให้ใจ เธออ่อนล้าลงบ้างไหม ฉันถามด้วยความรัก ถามด้วยความห่วงใย ไม่ได้ดูถูกเธอ หวังแล้วก็ผิดหวัง มาตั้งกี่ครั้ง เธอ ก็ยังอยู่ตรงนี้ไม่จากไป ฉันรู้มันยากหนัก ที่รักฉันนั้นขอบใจ เธอเหลือเกิน เหนื่อยหน่อยนะ อยู่กับฉัน เมื่อสิ่งที่ฝัน มันยังไม่ง่ายเลย และวันนี้ต้องเหนื่อยหนักกว่าที่เคย แต่เธอ ก็ยังยิ้มได้ ไม่คิดจะยอมแพ้ เราต้องไม่แพ้ แค่เพียงทางไม่มีดอกไม้ให้ก้าวเดิน ขุนเขาหรือขวากน้ำ ด้วยรักมันคงไม่ยากเกิน ที่จะเดินไปให้ถึงปลายทาง เหนื่อยหน่อยนะ อยู่กับฉัน